บ้านเขียวบ้านฟ้าก็ได้นะครับ หรือว่าเข้ามานี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้ หรือว่าเข้า walk in มาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดแนะนำเป็นจองพี่น้องมันจะได้ ชัวร์ชัวร์ อะไรอ่ะพี่อุ้ยอาย
iPhone
อะไรเนี่ย
16 Pro Max
ป๋าพี่น้องมันเวอร์เกินวันนี้หลังจากที่ร้านหยุดไป 2 วันนะครับกำลังใจให้น้อง iPhone 16 Pro Max แหม
AirPods Pro
แล้วเบื้องล่ะ แล้วเมื่อไหร่จะเป็น CJ แล้ว เมื่อไหร่จะเป็น CJ แล้วอุ้ยอาย iPhone 16 Pro Max อีหยังแบบนี้ อุ้ย
แล้วก็เยอะมากเลยนะแล้วก็
หนึ่งในนั้นอาจเป็นของอุ้ยอายและกับ CJ พะนะโอ้ย ของ
วันนี้บอกเลยไม่มี แล้วก็มานี่
ของ ให้มันมีอันของอุ้ยอายกับ CJ หน่อยเด้อครับฝากหน่อยเด้อ
พี่
ถ้ามันมีของอุ้ยอายกับ CJ หน่อยนะครับฝากหน่อยนะครับลุ้นๆว่าของใครจริงพี่เมย์ลุ้น
เยอะมาก
อุ้ยดูอะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้พี่น้องมัน เวอร์เกิน อะไรแบบนี้นะ ดู น่ารักมากนะครับสวยมากน่ารักมาก เมื่อไหร่ซี่เจเสรับช่อดอกไม้อุ้ย นะครับ ฟ้ามันเยอะมากเยอะมากนะครับพี่ๆเยอะมากหลายเหลี่ย มาครับ
วันนี้จะได้นี่ด้วย1 2 3 4 5
เห็นไหม ซีเจเท่าไหร่ยังโอ
แต่ไม่บอกว่าเบอร์ไหนนะ
้ย
จริงไหมนี่ไง
ดีจ้าสวัสดีพี่ดารานะครับสวัสดีทุกคนทุกครับพี่ดารา ดู
แล้วติดใส่ครับ เครื่องจริงนะครับ
เครื่องจริงนะครับ
iPhone 16 Pro Max พูดไปครับ
ก็คือ โอ้ยวาสนาเนาะพี่ไอเนาะ
วาดเอ้ยวาสนา
วาดเอ้ยวาสนา เกินไปเกินไปบางที่
เกินจริง
เขาเห็นงานงงๆเขาเหลียใจเนาะพี่ไอเนาะลักเทียก็ดีใจน้ำจนน้ำตาสิไหลพุ่นละพี่น้อง
ดีใจนะ
ทักทายจ้าดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีพี่คิดนะครับสวัสดีครับของแท้รับประกันนั่นเห็นไหมการันตีจากพี่คิดนะพี่อุ้ยไอ้นี่พี่คิดมาการันตีเวอร์
iPhone 16 Pro ไหม
ดีครับฟินทุกคนเลยจ้าใช่ครับฟินทุกคนแน่นอนวาสนาน้องเนาะโอ้ยวาสนาน้องเนาะพี่คิดเนาะ
ตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้ว
การันตีของแท้แน่นอนตอนนี้คนดู700แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
อันนี้ สวัสดีคนดู 700อันนี้ก็กดสดๆเลยแล้วก็เอามาให้ รอดูว่าเบอร์ไหนฟอร์ละพันนะเธอ
เหลือใจพี่น้อง
1,000 2,000 3,000 4,000 5ฟอร์ก็5,000ฟอร์สุดท้าย ฟอร์สุดท้ายน่าจะเหมา คนนี้นะ
โอ้ยวันนี้ของเยอะขนาดนี้ซีเจจะโฟนทุกฟอร์ไปเลย
โอ้ เสียงจะหายไหมวันนี้
โอ้ยวันนี้จะโฟนทุกฟอร์เสียงจะหายไหมเนาะ แล้วมีการเติมเสียงเติมอย่างบอดี้พี่อุ้ย
กี่นาทีแล้วเนี่ย
ไผ่เนาะไผ่นี่เห็นไหมล่ะพี่คิดโอ้ยพี่คิดไม่รู้เลยเนาะว่าของใครเนาะ
โอเคเลย
ใช่ดีครับผู้จัดการสวัสดีครับพี่เอมี่
มาจ้ะเริ่มละ
อุ้ยเดี๋ยวเซตกล้องให้ก่อนนะครับเซตกล้องให้ก่อนเดี๋ยวจะเริ่มเลยจริงๆไม่เลยจริงๆโอ้ยพี่คิดไม่รู้เลยเนาะไม่รู้จริงๆเลย มาเลยมาเลยมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณลูกค้านะคะเข้าสู่ ฟอร์วันที่ 12 นี้เลยนะคะ พบกับพวกเราในจ๊ะฟินคลับนะจ๊ะบาร์โฮสบาร์ประมูลอันดับหนึ่งของภาคอีสานและที่แรกที่เดียวในขอนแก่นจ้า
เออ เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับมาเลย
มาเลย และขออนุญาตประชาสัมพันธ์เร็วๆนี้นะคะแต่ขออนุญาตอู้ไปก่อนว่าจะเป็นใคร
อ่า
เร็วๆนี้ค่ะกับคอนเสิร์ตครั้งที่2ของฟินคลับขอนแก่นด้วยนะจ๊ะ
เออ ยิ่งใหญ่แน่นอนใช่ไหมพี่อ้ำ
แน่นอนที่สุดค่ะบอกเลยว่าครั้งแรกแรงอย่างไรครั้งที่2จะต้องบิ๊กแรงกว่านั้นแน่นอนค่ะ
อ่า ถูกต้องเลยจ้ะมาม่าอ้ำขา
จ้าและในค่ำคืนนี้เป็นประจำทุกวันนะจ๊ะกับการประมูลดื่มหนุ่มหล่อจ้าขออนุญาตแจ้งก่อนว่าในทุกๆวันจะมีการโชว์หนุ่มหล่อแบบนี้ทุกวันเป็นประจำ6วันต่อ1คืนนะจ๊ะเริ่มต้นที่3ทุ่มตรงและฟอร์สุดท้ายที่เวลาตี 2ตรงจ้าและในค่ำคืนนี้ขออนุญาตให้มาม่าฟังนะจ๊ะแจกแจงและอธิบายวิธีการประมูลดื่มหนุ่มหล่อในค่ำคืนนี้จ้า
รัก 10 ดื่มเด้อ 70 ดื่ม จดไว้
ได้เลยค่ะสำหรับวิธีการประมูลดื่มของเรานะจ๊ะจะเริ่มต้นที่2ดื่ม
จ้า
เจ็ดเลย 70 10ดื่มรัก
ค่ะคุณพี่ขา สามารถให้น้องๆได้เลยนะจ๊ะรักเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนนะจ๊ะถ้าสำหรับคุณลูกค้าหน้า
ค่ะ
ดื่มละ 250 ครับ
ร้าน แยกมา คนแต่งตัวสวยๆเลยจ้ะหรือคุณลูกค้าออนไลน์พิมพ์
เดี๋ยวละ 250แล้วไม่ใช่ซองดื่มครับ
F ตามด้วยเบอร์จ้ะและจำนวนดื่มนะจ๊ะขออนุญาตเริ่มต้นที่2ดื่มจ้ะ1ดื่มของเราจะอยู่ที่250
ค่ะ
บาทจ้ะ
พี่ปาขาและถ้าคุณลูกค้าอะไรพิมพ์เป็น
ถูกต้องที่สุดจ้ะ
number พิมพ์เป็นหมายเลขไม่ขึ้น ก็สามารถพิมพ์เป็นตัวหนังสือเข้ามาได้นะคะ
ใช่เลยจ้ะมาม่าฟังของเรานะจ๊ะหูตาว่องไวสามารถอ่านได้ไม่มีตกหล่นแน่นอน
จ้า โอเค และในค่ำคืนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะเรามาทำตามธรรมเนียมประ ธรรมเนียมเป็นประจำของการเปิดฟอร์ฟินคลับขอนแก่นกันหน่อยได้ไหม
แบบไหนคะแม่อ้ำค่ะขออนุญาตทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
เออ
วันนี้นะจ๊ะขออนุญาตไม่ได้เปิดฟอร์ด้วยช่อดอกไม้
หน่อยได้ไหมจ๊ะ
แต่ขออนุญาตเปิดฟอร์ด้วย
เออ
iPhone 16 Pro
เอ
ว้า
Max
ว
อ
เรียกได้ว่าเรตติ้งดีมากๆเลยแล้ววันนี้บอกเลยนะจ๊ะว่าไม่ได้มีแค่เครื่องเดียว
รอลุ้นนะครับ
ขออนุญา
หวานจริงๆครับพี่ฟางขา
ค่ะ
ตใช้คำว่ามิติใหม่แห่งการเปย์ดื่มจริง
ได้แล้วครับ
ๆวาสนาเนาะที่นี่ถ้ากลับไปเกิดได้ก็จะเป็นผู้ชายสักแมตช์หนึ่งนะคะ
อันนี้ยังไม่เป็นใช่ไหมคะ
จะมาสมัครงานที่นี่โอเคขออนุญาตเริ่มต้นกับ
อ่า
F แรกที่จะได้รับ iPhone 16 Pro Max กันเลย
โอ้ยขอเสียงดังๆหน่อยลูกเร็วเร็วเร็ว
โอ้
เออ มาลุ้นกันหน่อยลูก
F ไหนแม่ F ไหน
ขออนุญาตบอกว่ามันมาพร้อมกับ AirPods ด้วยนะจ๊ะ
เออ
ว้าว เรียกได้ว่ามูลค่ากว่า60,000เลยนะแม่อ้ำ
ขออนุญาต ได้แก่ F
F
F F
F
F 36 ค่ะ
ว้าว
มาเต้ยมาเต้ยมาเต้ย
เออ
โอ้ยยินดีด้วยนะลู
ว้า
ก
ว
แรงมาก
เครื่องจริงเครื่องแท้ประกันศูนย์ไทยนะคะพี่ขา
เลิ
เออ
ศ
ออกช็อปเซ็นทรัลขอนแก่นเลยใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
โอ้
โอ้
ย
ย
อ๋อเรียกได้ว่า iStudio ของแท้
ของแท้ของแท้
อยากจะชื่อมาเต้ยจังเลยลูกโอ้ย
อยากได้ F36 บ้างจ้ะ
เออ
ขอบพระคุณคุณมาเต้ยจ้ะเดี๋ยวเราไปต่อกับ
ค่ะ
F ถัดไป F ถัดไปขออนุญาตเป็นรองเท้าแบรนด์เนมนะครับวันนี้
ว้า
และขออนุญาตเปิดตัว F
วว้าวว้าว
F F
เอฟ
F 20ค่ะ
เออมาเลยลูก
คุณโอชินะจ๊ะเลยจ้า
ยินดีด้วยนะคะโอชิเอาไว้ใส่เต้นนะลูกนะ
ขอบพระคุณคุณโอชินะจ๊ะและขออนุญาตต่อด้วยช่อดอกไม้สวยๆจ้ะขออนุญาตเปิดตัว
เออ
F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 
73จ้า
โอ้ย
73เลย
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำของเราช่อดอกไม้สวยมาก
เรียกได้ว่าได้ทุกวันเลยนะจ๊ะ
เล
พ่อหนุ่มคนนี้
ย
Congratulations นะครับ
ว้า ว
อ้าวตายแล้วฉันอยากจะชื่อมาเต้ยจริงๆนั่นแหละขออนุญาตเปิดตัวคุณมาเต้ยกลับมารับช่อดอกไม้ก่อน
อ่า
เอ
จ้า
อโอ้ย
โอ้ย
ฮอตอะไรขนาดนี้มาเต้ยมาเต้ย
เรียกได้ว่าแขกดีคุณมาเตอร์นี่เขาดังจริงๆเลยนะจ๊ะพ่อ
ตายแล้วตายแล้ว
ขอบคุณกำลังใจ
ขอบคุณนะคะคุณมาเต้
กำลังใจจากพี่ฟ้านะคะ
ย โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกับ F
เอฟ
F
เอฟ
F 15จ้า
จ้าน้องอ๋องลูกน้องอ๋อง
นี่แหละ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 ไปกันต่อเลยจ้ะกับ
เออ
F
เอฟ
F
เอฟ
F 100จ้า
อ้า วน้องเต้าจ้ะน้องเต้า
มาเลยมาเลยขอบพระคุณนะจ๊ะคุณพ่อโอเคแล้วเราไปต่อกันเลยกับ
จ้า
F
เอฟ
F
เอฟ
F 31 จ้า 31 31 น้องไม
อ้า วน้องไม้จ้ะลูกจ๋า
้ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณครับผม
จ้า
และ ขออนุญาตไปต่อกับ F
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 46จ้า
เอามาเลยบิ๊กซีลูกบิ๊กซี
46พี่อุ้ยขา46มีอะไรพิเศษอีกไหมเอ่ยขออนุญาตมอบเงินสดจากพี่อุ้ย
ว้าว
โอ้ยโอ้ยจากคุณแม่เนาะจากพี่สาวเป็นกำลังแรงใจเอาพี่อุ้ยมีเท่าไหร่เอ่ย1
จ้า
2 3 4 5ขอบพระคุณคุณบิ๊กซีจ้า
อ่า ว้า ว
ขออนุญาตไปต่อกันเลยกับ F F 14จ้า
มาเร็วมาเร็วมาเลย
14จ้า เลิศโอ้ยไว้ดอกกุหลาบช่อนี้สวยเป็นพิเศษ
เออ เรียกได้ว่าดูไม่ออกเลยนะจ๊ะไหนดอกร้อยไหนดอกกุหลาบนะจ๊ะ
เลิ ศ จ้าขอบพระคุณ F14 แล้วไปต่อกันเลยกับ F
เอ๊ะ
F
F
F
21จ้า
2 1มาเลยลูกเร็วเร็ว
เปิดตัวเป็น 21 หน่อยนะ
น้องปอน้องปอ
พระหนุ่มสาวน้อยดื่มข้ามคืนในตำนานของเรานะ
เลิ
เอ
จ๊ะ
ศที่สุดจ้าขอบคุณคุณ
อ
มากมาก
ปอเปียะจ้าไปต่อกันเลยกับ F
ยินดีด้วยนะครับ F
F
F
อ้าวมีคุณโอชีรอบสองเชิญคุณโอชีจ้า
เอออุ้ย
F 24จ้า เลิ
หนึ่งช่อไม่พอเบิ้ลเบิ้ลสองช่อไปเลยลูก
ศ ขอบพระคุณคุณโอชีนะจ๊ะ
เออ ค่ะ
ขอบพระคุณพี่นัตตี้ด้วยนะครับ
จ้า ไปต่อกันเลยกับ F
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 71 จ้า
อ้า
เออมาเลยมาเลยลูก
ว
71 71
ขออนุญาตนะจ๊ะน้อง F71 นี้เรียกได้ว่าปังมาก
ว้
เออ
อันดับแรกขออนุญาตให้พี่อุ้ยเชิญสายสะพาย
าว
เออ
มูลค่า 2,000 บาทค่ะ จากพี่คนสวยโต๊ะ V2 วันนั้นนะจ๊ะ
อ่อนซ้อน
อุ้ย
ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะจ๊ะและขออนุญาตช่อดอกไม้จ้า
เสน่ห์สุดๆจ้า
เออยินดีด้วยนะครับ
เด็ขอบพระคุณ F71 จ้าแล้วเราไปต่อกันเลยกับ
ค่ะ
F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 
62จ้า
เออ
น้องจูนจ้ะน้องจูน ขออนุญาตมอบช่อดอกไม้ก่อนเลยนะคะ
เลิ
สำหรับน้องจูนนะ
ศน่ารักที่สุดขอบคุณ F62 ด้วยนะจ๊ะไปต่อกับ
จ้า
F
F
F 49จ้า
น้องโดมาเลยลูกน้องโด
49เลิศ
จ้าขออนุญาตเชิญสายสะพายมูลค่า 1,000 บาทนะจ๊ะจากพี่คนสวยโต๊ะ V2 วันนั้นเลยนะจ๊ะ
แล้วขออนุญาตไปต่อกับ F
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 F ฟังฟางช่อดอกไม้สีน้ำเงินจ้า
ขออนุญาตยื่นรับดอกไม้ก่อนเลยนะคะ
เอ้ยวาสนาเนาะ
ได้จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ
พร้อมกับพวงมาลัยเงินสดด้วยนะจ๊ะ
พวงมาลัยเงินสดด้วยพี่อุ้ย
พี่ พวงมาลัยเงินสดน้องหรือเปล่า
พวงมาลัยเงินสดอยู่ไหนคะ
เอ้าพวงมาลัยเงินสดน้อง
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่คนสวยโต๊ะ V2 วันนั้นด้วยนะคะ
ขอบคุณจ้า และขออนุญาตนะจ๊ะมาดามเจเจรับช่อดอกไม้สีชมพูจ้า
จากพี่แคทเลยนะจ๊ะมาดามเจเจ
จ้า
ขอบคุณค่ะขออนุญาตรับมอบแทนเลยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ รันต่อเลยจ้ะ
ขออนุญาตต่อค่ะต่อกับ F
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 อ้าว49กลับมาหน่อยลูกแม่
49มาเลยลูก
ข้างหลัง
อุ้ย
49จ้ะโอเคขออนุญาตไปต่อกับ F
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 88จ้า
88มาเลยลูก
88จ้า
อุ้ยตัวเล็กของพี
ตัวเล็กน่ารักขอ่งพี่
ไอตาตาหวานนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะโอเคไปต่อกับ
เออ
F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 
19จ้า
มาเลยลูกน้องป้างน้องป้าง
19
19น้องป้างนะจ๊ะน้องป้าง
มาเลยมาเลย
ยินดีด้วยนะสุดหล่อ
โอ้ยแล้วช่อสุดท้ายเป็นของ
F
F
ของ F
44แต่วันนี้น้องโอเค
เออ
ขออนุญาตรับมอบแทนและส่งมอบสู่
ได้ จ้ะ
เอ
น้องนะจ๊ะขอบคุณค่
ได้ จ้ะ
อ
มอบให้น้องนะคะโอเคในส่วนของการมอบช่อดอกไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเราจะพลาดในส่วนของวลีเด็ดที่ว่า
ะ ค่ะ
และในค่ำคืนนี้ไปได้อย่างไร
เออมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้
โอเค และในค่ำคืนนี้
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตประกาศ100ดื่มแรกโอ้ย 100ดื่มแรก
เออ
ใครกันใครกัน
กับ F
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 F 39 จ้า
เออ
จ้า
น้องฟอร์ดนะครับยินดีด้วยนะครับกับ100ดื่มวันนี้น้องเหมาออกไปเข้าร้านนะคะยินดีด้วย
โอ้ ย จ้าโอเค ขอขอบพระคุณนะจ๊ะขอขอบพระคุณน้องฟอร์ดด้วยนะครับคืนนี้
นะครับ จ้า
ขออนุญาตขอบคุณแทนเลยจ้ะ
อันนี้คือน้องฟอร์ดใช่ไหม
จ้า น้องฟอร์ด
ใช่ น้องฟอร์ดจ้ะน้องฟอร์ดไม่มานะจ๊ะส่งใจมาขอขอบคุณ
อ่ะโอเคค่ะ จ้าให้ตัวแทน
เจอกับน้อง
ลูกค้านะจ๊ะ
แฝดแทนนะจ๊ะโอเคเจอ
น้องแฝด
โอเค
น้องแฝดด้วยจ้าโอเค
จ้า
จ้าแล้วขออนุญาตไปต่อกับ F
เอ๊ะ
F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  100จ้า
มาเลยลูก
น้องเก้า
100ในค่ำคืนนี้ขออนุญาตเหมาที่
J J
40ดื่มจ้า
เออ
โอเค นั่นแปลว่าน้องก็จะไม่ได้ขึ้นฟอร์กับเราแล้ว
เออ
จ้า
เช่นกันโอเคจ้าขอบคุณ F100นะจ๊ะ
ค่ะ
โอเคและต่อจากนี้ไป
และขออนุญาต เดี๋ยวมีต่อไหมคะ
ต่อไหมจ๊ะไม่มีจ้า
ยังไงยัง
และดีเจของเราไปต่อนะคะ
ค่ะ
F F
เอ๊ะ
F 2 4ลูกน้องกันน้องกันขึ้นฟอร์เลยลู
เออน้องกันจ้า
ก อุ้ยสุดหล่อของพี่
มาเลย
และค่ำคืนนี
ว้า
้
ว
ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่
ยังไง
เท่ เท่
70 เดือน
ว้าวว้าวว้าว
70 เดือนจากด้อมกันคนครูนะคะ
ว้า ว
70 เดือนครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
จ้า
70 เดือนครั้งที่สอง
จ้า
นั่นหมายความว่าน้องจะไม่ขึ้นฟอยอีกแล้วนะคะ
เออ
และขออนุญาต70 เดือนครั้งที่สามค่ะ
เล
จากด้อมกันคนครูขอบพระคุณแฟนด้อมทุกๆคนด้วยนะค
ย
ค่ะมีอีกไหมจ๊ะพี่ซีเจ
ะ และเราเริ่มต้นกับประมูลได้เลยค่ะพี่ปาค่ะ
เอ อเรียกได้ว่าเปิดฟอร์กับการกลับมาของเรานะจ๊ะปังมาก
ปัง
ยิ่งใหญ่
เลย
มากๆเลยค่ะ
สุดๆยิ่งใหญ่สุดๆจริงๆ
ถ้า ได้เลยนะจ๊ะ
โอเคแล้วครับวันนี้เราจะไปสนุกกันต่อเราจะเริ่มกัน
คุณว่าโม
ขออนุญาตเบอร์แรกเลยขออนุญาตเบอร์แรกกับบ้านเขียวกองกลางจ้า
ประมูลได้เลยนะคะประมูลได้เลย
พี่ฟังขา
เพราะหนุ่มตีสี่จาก F71 ทะลุขึ้นฟอร์
จ้า
F71 มาเลยลูก
ขออนุญาตเปิดเริ่มต้นเบาๆที่2ดื่ม
เออ
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
สองดื่มครับออนไลน์ออนไลน์สองดื่มครับออนไลน์
สองดื่มครั้งที่สอง
ออนไลน์สองดื่มครับออนไลน์
เออรอไลน์สักครู่พี่ปางขาอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
สองดื่มครับสองดื่มออนไลน์สอง สามดื่มออนไลน์จ้ะ
เออ
สามดื่มครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
สามดื่มครั้งที่สองพี่ฟางว่าไงจ๊ะ
เออ
ขออนุญาตสี่ดื่มจ้า
เออ
สี่ดื่มแล้วครับสี่ดื่มแล้ว
สี่ดื่มครั้งที่หนึ่ง
สี่ดื่มแล้วสี่
เออ
สี่ดื่มครั้งที่สอง
ดื่มแล้ว
เออ
พี่ครับสี่ดื่มแล้วสี่ดื่มแล้วพี่สี่ดื่ม
ให้ออนไลน์ก่อนเลยจ้า
ยังไง
แล้วพี่
เพราะหนุ่มมีสี่นะ
ดี
เพิ่มให้หน่อยครับห้าดื่มอะไรจ้ะ
จ๊ะ
เออ
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
ห้าดื่มครั้งที่สองพี่ปางยังไงจ๊ะ
เออ
ขออนุญาตมอบให้พี่อุ้ยเลยจ้าในรอบนี้
และห้าดื่มพี่ทามครั้งที่สามจ้า
เออ และขออนุญาตต่อที่พี่ซีเจค่ะ
ขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องไปไหมครับ
หนุ่มๆลูกวันนี้เรากลับมาขอเรียวขอแรงกลับมาด้วยได้ไหมลูกขออนุญาตสนุกสนุกมันๆไปกับรอบนี้ดื่มนี้นะลูกนะ
จ้า
ขออนุญาตไปต่อที่77บอลเลยลูกเร็ว
ว้าว
เออขออนุญาตเราจะได้เจ็บดื่ม
จ้า
เจ็บดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
เจ็บดื่มครั้งที่สอง
ออนไลน์ครับ 10แล้วออนไลน์ออนไลน์10แล้วออนไลน์10
เพิ่มเติมไหมครับพี่ขา
ยังไงดี
แล้ว ออนไลน์ออนไลน์10 แล้วครับ
และถ้าหากไม่มีเพิ่มเติมขออนุญาตเจ็บดื่มครั้งที่สามลงหาพี่รักเลย
ว้
จ้าขออนุ
ลูก
าว
ญาตไปต่ออีกหนึ่งหมายเลขกัน73จะ 73
73มาเลย
มาเลย
73จ้าน้องปราดออนไลน์เปิดมาที่5ดื่มจ้า5ดื่มครั้งที่1 5ดื่มครั้งที่ 2ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ้าพี่อ้ำ
จ้า ยังไม่มีเลยจ้าพี่อุ้ย
และถ้าไม่มีแล้ว5ดื่มครั้งที่3 จ้า
ขออนุญาตต่อกับบ้านเดี่ยวฟังกับ F62 จ้า
62มาเลยลูกมาเร็วน้องจูนน้องจูน
62 62 โอเค
กลับมาไม่ชินเลยพี่
62 เปิดมาที่2ดื่มจ้า
2ดื่มครับออนไลน์
2ดื่มครั้งที่1
ออนไลน์
2ดื่มครั้งที่ 2 พี่อุ้ยว่าไงจ้า
มาครับ2ดื่มแล้วออนไลน์ครับ2ดื่มแล้วออนไลน์เพิ่มไหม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 
โอเคแล้วขออนุญาต 2ดื่มครั้งที่3จ้าเชิญเลย
เพิ่มไหมครับ จ้าขออนุญาตไปต่อชั้น15ต้องออกมาเลยลูก
F15 จ้า
ออนไลน์เปิดมาที่5ดื่มจ้า
เลิศ
5ดื่มครั้งที่ 1 5ดื่มครั้งที่2เพิ่มเติมไหมจ้าเพิ่มเติมไหมจ้า5ดื่มแล้ว
เย้
พี่อ้ำว่าไงจ้าเพิ่มไหมจ้า
ยังว่าไงจ้าเพิ่มไม่เอาโอเคเอาเลยจ้าพี่เว้ย
พี่เจว่าไงจ้าเพิ่มไหมจ้า
ยังไงดี
มาฟังถ้าไม่มีแล้ว5ดื่มครั้งที่3จ้า
ต่อกับ F31 จ้า
31จ้า
31 31เปิดออนไลน์มาที่3ดื่มจ้า
จ้า
3ดื่มครั้งที่1 3ดื่มครั้งที่ 2มีเพิ่มไหมจ๊ะพี่อุ้ย
จ้า ออนไลน์ครับ 3ดื่มแล้วเพิ่มเติมไหมครับเพิ่มเติมไหม
และขออนุญาต3ดื่มครั้งที่3กับน้องไม้จ้าเชิญเลยไปต่อกันเลยจ้ากับ F34 จ้า
34มาเลยจ้าพี่ครับพิมพ์เบอร์มาเลยนะครับ
34 34กับหนุ่มกล้ามปูคนนี้เปิดมาที่4ดื่มจ้า
จ้า
4ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 1 4ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 2พี่อุ้ยมีเพิ่มไหมจ๊ะ
จ้า จ้า อะไรจ้าเพิ่มไหมจ้าเพิ่มไหม
แน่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  แรงให้เลยจ้า
ขออนุญาต4ดื่มออนไลน์ครั้งที่3จ้า ไปต่อกับ F36 จ้า
36มาเตอร์พี่คิดเปิดมาที่ 2 ดื่มนะจ๊ะ
มาเลยลูก 36 36 มาแล้ว
โอ้
มาเต้ยค่ะมาเต้ยโอ้ย
อะไรเปิดมาที่2ดื่มนะครับเปิดมาที่2ดื่มนะครับ
อยู่ดีมีแห้งมากับคิดฮ ก็มาสร้างในเรื่องออนไลน์เด้อ
ออนไลน์ออนไลน์เปิดมาที่2 ดื่มแล้ว
ออนไลน์เปิดวันที่2ดื่มจ้า
2ดื่มมาจาก2ดื่มแล้ว
2 ดื่มออนไลน์ครั้งที่1 2 ดื่มออนไลน์ครั้งที่2
จ้า2 ดื่มแล้วออนไลน์ ออนไลน์เพิ่มไหมจ้า
เฮ้อ๋อยังไม่ใช่
ออนไลน์เพิ่มไหมจ้า
พี่มีเพิ่มไหมจ๊ะ
เพิ่มไหมจ้าเพิ่มไหมเพิ่มไหมพี่ก้อย
มีจ้าเพิ่มเติมได้เลย
ถ้างั้นจะขออนุญาต2ดื่มออนไลน์ครั้งที่3
แล้วไปต่อคุณลูกค้าหน้าร้านค่ะแล้วไปต่อที่ F23 ถึง F23 มาเลยมาเลย มาเร็วลูก
2
พยายามเริ่มต้นที่5ดื่มค่ะ5ดื่มคนที่1
5ดื่มแล้วครับพี่
5ดื่มคนที่2และหากอะไรไม่เพิ่มเติมขออนุญาต5ดื่ม
ออนไลน์เพิ่มไหม โอเคจ้า
ครั้งที่3มาเลยลูก
ไปต่อจาก
ขออนุญาตเป็น
พี่แฟนดอมเลยค่ะ
F20 จ้ะ
20เลยจ้า
20คุณโอพิชิโอ้ย
โอเคมาเลย
จ้า
โอ้ยจะเป็นซองหายอย่างเนาะ
อุ้ย
คุณโอเชนะจ๊ะหนุ่มหล่อรักโลกคนนี้เริ่มต้นที่3ดื่มออนไลน์จ้า3ดื่มออนไลน์ครั้งที่1 3ดื่มออนไลน์ครั้งที่2
ออนไลน์3ดื่มแล้วนะครับออนไลน์ 3ดื่ม
ออนไลน์มีเพิ่มไหมจ๊ะ
เพิ่มไหมจ้าเพิ่มไหมจ้า
แล้ว
มีเพิ่มไหมจ๊ะ
3ดื่มแล้วครับออนไลน์
รักน้ำรักป่ารัก F20 นะจ๊ะในค่ำคืนนี้ขออนุญาต3ดื่มออนไลน์ครั้งที่3จ้า ไปต่อเลยกับ F38 จ้า
38จ้า 38
3 8มาเลยลูกมาเลย
38กับหนุ่มหล่อสไตล์ไทยแท้ในค่ำคืนนี้เปิดออนไลน์มาที่2ดื่มจ้า
จ้า ออนไลน์2ดื่มแล้วครับพี่อ้อย
2ดื่มออนไลน์ครั้งที่1
จ้า
ออนไลน์เพิ่มมาหน่อยครับ
ยิ้มหวานสุดๆ 2 ดื่มออนไลน์ครั้งที่
ออนไลน์เพิ่มมาหน่อย
จ้า
2ยิ้มหวานมาก
คุณลูกค้าออนไลน์นะจ๊ะเพิ่มเติมได้เลย
ออนไลน์เพิ่มมาหน่อย 3 ดื่มออนไลน์จ้า
เลิศ
3ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 1 3ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 2 ยังไงจ้าพี่พีเพิ่มไหมจ้า3ดื่มแล้วถ้าไม่มี3ดื่มครั้งที่3พี่ออยจ้า
นี่แหละนี่แหละ จ้า ไปต่อออนไลน์กับ F33 จ้ะคุณ
33อะไรจ้า 33
เชิญคุณฟลุ๊กเลยจ้ะเปิดออนไลน์มาที่2ดื่มจ้า
จ้า 3ดื่ม2ผลค่ะ
3แล้วค่ะ
3ดื่มครั้งที่1 3ดื่มครั้งที่2เพิ่มเติมไหมจ้า33ยังไงจ้าพี่อ้ำเพิ่มไหมจ้าเพิ่มไหมจ้า
ไม่ใช่จ้าอ๋อยังจ้า
และถ้าไม่มีแล้ว3ดื่มครั้งที่3ซอฟต์หมดเลยจ้า
ต่อออนไลน์กับ F47 จ้า
F47 มาเลยลูก F47 มาเลยมาเลย
โอเค 47 จ้า 47 นะคะอุ้ยเหมือนคุ้นๆนะคะเป็นคุณ4โม4โมนี่คือตัวอะไรเหรอคะ
ตัวการ์ตูนค่ะ
4โม
ตัวการ์ตูนจ้ะแม่
ตัวการ์ตูนอะไรอ่ะ
แต่การ์ตูนตัวเล็กน่ารักหรือ
จ๋า
4โมหน่อยนะ
เปล่า
ใช่แล้ว
คะ ที่แน่ๆมันต้องเป็นตัวที่ฟันเยอะๆแน่ๆเลยอ่ะ
เออ
4โมหน่อยโอ้ย F47 เปิดมาที่2ดื่มออนไลน์จ้า
จ้า 2ดื่มแล้วครับ2 ดื่มแล้ว2 ดื่มแล้ว
2 ดื่มออนไลน์ครั้งที่1
ออนไลน์2ดื่มแล้วครับออนไลน์ 2ดื่มแล้วครับ
ออนไลน์มีเพิ่มไหมจ๊ะพี่อุ้ย 2ดื่มออนไลน์ครั้งที่2มีเพิ่มไหมจ๊ะ
แจ้งกันเข้ามาได้เลย
2 ดื่มออนไลน์ครั้งที่3เชิญเลย
จ้า
ไปต่ กับ F88 จ้า
88จ้า88
88คุณพี่คุณนายรัสเซียเปิดมาที่2ดื่มจ้า2ดื่มออนไลน์ครั้งที่1 2ดื่มออนไลน์ครั้งที่2
2ดื่มแล้วครับ2ดื่มแล้ว
ยังไงดีจ้าพี่อุ้ย
สองดื่มแล้วจ้ะสองดื่มแล้วกับตัวเล็กน่ารักเหมือนกันเลยนะจ๊ะ
และขออนุญาต2ดื่มออนไลน์ครั้งที่3ครับผมเชิญเลย
อ่า
จ้าขออนุญาตไปต่อนะจ๊ะ F50 จะ F50 ตั้งเอเลย
50
เย้มาเลยลูก
ลูก ออนไลน์เปิดมาที่4ดื่มจ้า
อ่า
4ดื่มครั้งที่ 1 4ดื่มครั้งที่2 พี่ฟางเพิ่มให้น้องไหมจ๊ะ
ค่ะ เออ
อยากจะเพิ่มให้สัก10เลยจ้ะ
เออ
<laughs> อะไรนะไม่มีแล้ว 4 ดื่มครั้งที่3จ้า
รูปหล่อขนาดนี้
เออ
ขออนุญาตไปต่อ F65 จะ F65
มาเล
เอ65มาเลยลูกมาเร็วมาเร็ว
ย
ออนไลน์เปิดมาที่3ดื่มจ้ะ
เลิศ
3ดื่มครั้งที่ 1 3ดื่มครั้งที่
เย้ เย้
2เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
มีไหมจ๊ะ
แจ้งกันเข้ามาได้เล ย
และถ้าไม่มีแล้ว3ดื่มครั้งที่3 จ้า
เออ
ไปต่อกับ F19 จ้า
ค่ะ
19พี่ทางเปิดมาที่2ดื่มจ้า
2ดื่มแล้วครับพี่ออนไลน์ 2 ดื่ม
2 ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 1
พี่2ดื่มแล้วพี่
2ดื่มออนไลน์ครั้งที่2
2ดื่มแล้ว ออนไลน์2ดื่มแล้วครับ3ดื่มออนไลน์จ้ะ
แล้ว
3ดื่มออนไลน์ครั้งที่1
จ้าพี่อุ้ย
3ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 2พี่ถามเพิ่ม
แล้ ว
พี่ทามจ้าพี่ทามว่ายังไงดี
เติมไหมจ๊ะ พี่ถามว่าไงจ๊ะพี่ถามจ๋า
อุ้ย
<laughs> และถ้าพี่ถามไม่เพิ่ม
ยังไงจ้า
3ดื่มครั้งที่3พี่โบจ้า
เออ
ไปต่อกับ F18 จ้า
18มาเลยลูก
นี่แหละ F18 เปิดออนไลน์กับพี่ทามา2ดื่มเช่นกันจ้า
อ่า
จ้า
2ดื่มออนไลน์ครั้งที่
ค่ะ
จ้า
1 2ดื่มออนไลน์ครั้งที่ 2
ครับ
2 ดื่มออนไลน์ครั้งที่2เลยนะครับพี่เพิ่มเติมไหมเอ่ย
พี่อุ้ย ยังไงต่อดีจ้าพี่อุ้ยจ๋า
ยังไงดีจ้าเพิ่มเติมให้น้องได้เลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋ารอบนี้เป็นเพียงรอบแรกฟอร์แรกนะจ๊ะถ้าหากคุณพี่พลาดไปแล้วอาจจะต้องรออีก1 ชั่วโมงและในรอบหน้าจ้ะน้องมาม่าปังปังการันตีว่าน่าจะมีคนประมูลเป็นจำนวนมากกันทีเดียว
โอเคครับพี่ 1182 ดื่มแล้วนะครับถ้าเพิ่มไปเลยนะครับ
เลิ
เรียกได้ว่ารอบแรกฟอร์แรกนี้อยากให้พี่รีบ
ศ
โอเคพี่อาม
กอบโกยบรรยากาศที่ดีไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ
เออ
ปิดเลย
และขออนุญาต2ดื่มออนไลน์ครั้งที่3จ้า
อ่า
มาเลยจ้า
ไปต่อกันจะแม่จ๋า
ยังไงตอนนี้ออนไลน์สามารถพิมพ์ F หนุ่มหล่อนะจ๊ะสแลงตามด้วยจำนวนดื่มมาได้เลยในส่วนของพี่ท่านไหนที่ไม่สามารถพิมพ์เป็นตัวเลขได้นะจ๊ะสามารถพิมพ์เป็นตัวหนังสือเข้ามาก็ได้เช่นกัน
มาครับพี่มาเบอร์ไหนดีครับพี่
อ่ะ
จ้า
ใช่
ขออนุญาตให้น้องๆหนุ่มหล่อของเราได้มีการสลับแถวกันนิดนึง
ได้เลยจ้ะ
เอาแล้ว
เดินสลับแถวเพิ่ม energy เพิ่มความหล่อโยกย้ายราศีกันสักหน่อยลูก
จ้ะ สลับแถวแล้วนะคะ02มาเลยลูกมาเลยจ้ะ
อุ้ย
น้องบอย
02
บอยบอยเลยลูกน้องบอยน้องบอยโอ้ย
ออนไลน์เปิดมาที่2ดื่มจ้า
เออ
2ดื่มครั้งที่ 1 2ดื่มครั้งที่ 2และ2ดื่มครั้งที่3จ้าขออนุญาตไปต่อ30จะ30
จ้า จ้า
คูแม่ลูกคูแม่
ออนไลน์เปิดมาที่2ดื่มจ้า
เย้
2ดื่มครั้งที่ 1 2ดื่มครั้งที่2 เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
เย้ เย้
เพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่ฟางจ๋าหน้าร้านเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ยังไงดีจ้ากับว่าหนุ่มพวกแร
ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ๊ะ2ดื่มแล้ว
จ้ะหรือว่า
ยังไงจ๊ะ2ดื่มแล้วจ้ะพี่จ๋า
เพิ่มเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
ถ้าเพิ่มเติม ได้จ้ะถ้าไม่มีแล้ว10ดื่มอะไรค่ะ
ว้าว
10ดื่มพี่เป็นจิครั้งที่ 1 10ดื่มครั้งที่2 เพิ่มเติมไหมจ๊ะเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
เลิศค่ะ เลิศ เลิศ
<laughs> และถ้าไม่มีแล้ว10ดื่มครั้งที่3จ้า
ไปต่อ F11 จ้ะ
จะอเล็กลูกอเล็ก
อเล็กธีรเดชมาเลยลูกเอ้ยเปิด21ออนไลน์ครั้งที่ 1 21ออนไลน์ครั้งที่
ค่ะ
จ้า
2พี่อุ้ยมีเพิ่มไหมจ๊ะ
ออนไลน์เพิ่มไหมครับออนไลน์เพิ่มไหม
เพิ่มได้เลยนะจ๊ะ
ยังไงต่อดี
ออนไลน์เพิ่มได้ตลอดนะครับ
พ่อหนุ่มอเล็กนะจ๊ะลูกครึ่งลูกครึ่ง
ตอนนี้ 2 ดื่มนะ
ลูกครึ่งครึ่งไหนคะแม่ฟาง
ครึ่งครึ่งครึ่งไหนเนาะ
ขอโทษที่ส่งเร็วไป
อุ้ย
จ้
นะคะ
น้องน่าจะคือ
า
2ดื่มครั้งที่ 3จ้า
ฝรั่งเศสนะคะ
จ้ะ
เออ
ขออนุญาตเป็น
F27 ต่อเลยจ้ะ
27 ต่อเลยจ้ะ
สองเจ็ดมาเลย
27มาเลย
27กระดุมเบลนะจ๊ะเปิดออนไลน์ที่2ดื่มจ้า
จ้า
เออ
2ดื่มออนไลน์ครั้งที่
จ้า
จ้า
1 2ดื่มออนไลน์ครั้งที่
จ้า
จ้า
2หน้าร้านมีเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
มีไหมจ๊ะพี่กิ๊กคะ
ยังไงต่อดีจ๊ะพี่โอ๊ยมีเพิ่มไหมจ๊ะ
ออนไลน์ไม่มีจ้ะ
ขออนุญาต2ดื่มออนไลน์ครั้งที่3 ค่ะ
เออ
ขออนุญาตเป็นต่อนะจ๊ะ F49 F49
F49 จ้ามาเลยลูก
ออนไลน์พี่นิวเปิดมาที่2ดื่มจ้ะ
เออ
2ดื่มครั้งที่ 1 2ดื่มครั้งที่
จ้า
จ้า
2หน้าร้านเพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่ฟาง